ตัดกะหล่ำปลีนะครับ
我抬了啦，哦，这木啊，
สวยๆ
<laughs> 这木。
สวนนี้ไม่ตายแดงเลย นี่นะครับเจ้าของสวน โปรโมท
但是能毛的，
ใส่กระสอบแล้ว
啊，哦，这来太多了嘛，太。
ราคาดี ตัดเหลือเยอะๆก็เหลือช่างมัน ยังหอมไม่ค่อยดีแต่ว่าเขาจะซื้อแล้ว คือเต้าซงโห เจ๊有药的，佢炸哟，要这里路弄的。ได้หนึ่งร้อยกระสอบแล้วนะครับ ตอนนี้ ร้อยสิบกระสอบ เหลือห้าสิบ ตอนเช้านี้ตัด หนึ่งร้อยหกสิบถุงนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบกระสอบ รอบบ่ายตัดหนึ่งหกล้อใส่ถุงนะครับ กระหล่ำสวยมากเลยนะครับ ทำทางนะครับ จะเอารถมา ลงไปขนกระหล่ำข้างล่างมานะครับ เจ้าของสวนรื้อท่อ ปีนี้ฝนตกเกิน ห่อไม่ค่อยเสมอเลย ห่อบังหัว
là bút chinh thì nó là
เอารถ ลองทางนะครับ
chinh thì với nó là nó chuẩn á
เหยียบทางก่อน
luôn này là cái hả sao nó thải tôi thải ra nó thải tôi thải tôi nhá. Cái hả?
โอ้ชิวๆ ยกขึ้นรถนะครับ คนนี้คน มีแรง
กำลัง กำลังมาอย่าเหยียบกระลำเขานะ ค่อยๆไปครับ
พร้อมกลับบ้านแล้วนะครับ ไปลงกระหล่ำก่อน ค่อยมาตัดหกล้อ ถอดโซ่นะครับ ฝนไม่ตกแล้วถอดโซ่ โค้งหักสองศอก ชนแล้วชนแล้วโอ้ กันชนมีประโยชน์ ถึงตาช่างแล้วนะครับ รอดูว่าได้กี่ตันนะครับ ลงกระลำ แล้วนะครับ ปลอดภัยแล้ว วันนี้ฝนน่าจะไม่ตกนะครับ แดดออกนะ